ไหนบอกพี่เจไม่กลัวไอเจไม่กลัวหมายถึงไม่กลัวไอเดนอะ
ไอ้ใครเขากลัวว่าเกมกระจอกไอ้นี่
เฮ้ย
โอ้ยอาจจะเอ
เฮ้ยอุ้ยเจสักกูตกใจหมดเลยเย้ย อุ้ยไอเจ
มึงไม่ได้ยินเสียงหัวใจเหรอวะไอ้เหี้ย
ไม่ได้ยินกูไม่ได้ยินไม่ได้ยินอะไรเลย
เครื่องมันอยู่ตรงฆาตกรอ่ะไอ้ทำไงอ่ะ
เออไอเครื่องนั้นอะไอที่มันอยู่เครื่องเดียวอะ ไอเจ มึงทำอะไร มึง
ไอ้กูท้าทายไอ้เหี้ย
มึง มึงซ่อมไม่เสร็จก่อนแม่ไอ้เหี้ยแล้วค่อยไปเล่นกับมันอ่ะเฮ้ยไอ้เจเผชิญหน้ากับซีโนมอนมันเป็นตัวเอเลี่ยนอ่ะ
ไอ้นี่มันซีนมอฟไอ้เหี้ยเดี๋ยวเจออาโนกูไอ้เหี้ย
อาโนสโนวาสเนเกอร์นะ ซีโนมอนจะทำขนมเหรอเอ้ยเปล่ามันเป็นฆาตกรชื่อซีโนมอนน้องจะน่ารัก ปลาหลบภัยวะไอ้เจรอบนี้กูค่อนข้างมั่นใจว่าเจอของจริงเฮ้ยมึงอยู่ใกล้กูนี่ไปไหนเจเครื่องอยู่ตรงนี้
เครื่องอยู่ตรงนี้กูอยู่กับเพื่อนเนี่ย
เอ้าไปด้วยไปด้วยไปด้วยขอไปด้วย
เขาอยู่กันสามคน
เอาเย็ดแม่ <laughs> แล้วกู <laughs> เฮ้ยอ้าวกูเสียบแทนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดกูมี
ยังไง
perk แมวเว้ยถ้าเกิดฆาตกรมาเดี๋ยวกูจะบอกมาเลยโอเคปะ
โอเค
ห้ามซ้อมพลาดนะ
<laughs> กูตกใจ <laughs> เสียงเฮียอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
ไง กูไม่ได้คิดเอง
ไอ้เหี้ยกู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 โอ้ย มันมาแล้วมันมาแล้วมันไม่มี perk บอกหรือไงวะ
ไอ้เหี้ย กูไม่ได้คิดไปเองจริง เมื่อกี้เนี่ย
ไอ้เหี้ยมันมันมามันไม่มีเสียงหัวใจเลย
ลางสังหรณ์ไอ้เหี้ยหาคีกูไปไอ้เพื่อนเพื่อนอยู่ไหน
ฮะเฮ้ยเฮ้ย สายเอ้ยเข้ามาดิน้องมึงเข้ามาเลย เข้ามาเข้ามาเลยกูระดับพี่จุกพี่จุก
ไอ้เหี้ย
พี่จุกโอ้ยกูโดนแล้วเจกูโดนแล้วช่วยกูด้วยมันมาหากูแล้ว มาไหม เฮ้ยมันมันมันเฮ้ยมันฟาดเพื่อนอยู่ไม่ใช่กูแล้วไม่ใช่กูแล้วเฮ้ยฮิวฮิวรักษาตัวได้น้อง มันเข้าออกได้ทางเดียวเพราะฉะนั้นอย่านะ ฮะ
ผีมันอยู่ตรงกูเลย
โอเคโอเคกูกูกูไปช่วยเพื่อนกูช่วยเพื่อนเอง
โอเคโอเค
กูกู กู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 ลังไปกูลังไปฆาตกรหาย
มันอยู่อ่ะ
โอ้โหฆาตกร
มันหายตัวเอาเลยเอาเลย
โอเคโอเคกำลังกำลังช่วยกำลังช่วยกูมาแล้วอยู่ไหนไม่รู้ฆาตกรเอ้ยมันอยู่ตรงกูกูตีตีกูเลยมันตีกูแล้วมันตีกูแล้วเพื่อน
หลังอยู่
มันมาเฮ้ยมันมาหากูวะมันมาหากูเจรับ damage แทนกูที มันมาแล้วเฮ้ยเจหลบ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 เฮ้ยอย่าบังดิ
ตัวใครตัวมันไอ้เนาะ
เออกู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 มันมาหากูแล้วเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยระดับจุกจุก master อยู่ไหน
สวัสดีครับ
เฮ้ยมันตามกูเจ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 มันตามกูตามกูไม่
ซ่อมอยู่
ไม่เดี๋ยววะ เฮ้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูจะไปช่วยมึงเอง
มันอ้อมมาหากูเพื่อนเอ้ยฆาตกร มันมันมันอยู่มันไม่ไม่มีเว้ยไม่มีจากที่ดูในระยะนี้ไม่มีเว้ยรอดปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์
กดอะไรกดอะไร
คลิกซ้ายค้างคลิกซ้ายค้างคลิกซ้ายค้าง
กดอะไร
เออ มัดไปไปไปเออแม่งโหดเลยเหี้ยมาฮิวกูหน่อยได้ปะล่ะ
อ่ากูนี่แม่ง มานี่มานี่มานี่
มึงอยู่ไหนอะ
กูอยู่ตรงเนี้ย
ไหนอะ
โจ
ไหนอะ
อยู่ข้างหลังมึงอะ
หลังกู ไหนวะ
กำแพงติดกำแพงเลย
ติดกำแพงเหรอ ไหนวะ
วนทำเหี้ยสองรอบสามรอบ
อะไรกูไม่เห็น อ๋อเออมาดิ
อยู่ข้างหลังมึงเนี่ย
เอาจุ๊บจุ๊บกูไม่เห็นมึงไง
เฮ้ย นี่มันหายไปแล้ววะ
โอเคเฮ้ยมันหามาหาหายเหรอ
เออมันมาหาหาย
เจ๊ ไล่มึงเฮ้ยมันมันไล่มึงมันไล่มึงมันไล่มึง
โอ้โห เหี้ยแล้ว
เอ้า กูเห็นไปแล้วกูเห็นไปแล้วกูเห็นไปแล้ว
เอาเว ไม่มีไม้เลยกูเหลือจะเชื่อ
กู เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปชุบไงเพื่อนกูกูดูอยู่กูดูอยู่มันอุ้มมึงแล้วมันอุ้มมึงแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
กดอะไรวะ
เฮ้ย กูกูเห็นเดี๋ยวดูกูดูกูกูช่วยมึงไงกูเห็นไปแล้วถ้ามันไม่เห็นกูนะถ้ามันถ้ามันไม่เห็นกูเจ๊ฆาตกรมีสองคน
สองคนก็เฮียแล้วไอ้เฮียต้องหวังเพื่อนแล้ววะ
มึงมึงไม่คิดมึงไม่จะไม่คิดจะช่วยกูมั่งเลยกูหลับไปช่วยมึงเลยนะเฮ้ยเจกู
กู กูจะฮิว หาฮิวกามูกามู
โอเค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 มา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 ปลอดภัยปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ เออมันต้องงั้นดิวะ
กูอะเก่งไอ้เฮียกูไม่ต้องการหรอก
เออ
อย่าอย่าทิ้งกันนะเว้ย
เออ เฮ้ยมัน
ไอ้ปูไอ้กูกูมันมันมันเลือกกูมันเลือกกู
โอเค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 เดี๋ยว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 กูเดี๋ยวกูไปชุบมึงโอเคไหมเดี๋ยวกูไปเอามึงเออเออเออเดี๋ยวกูช่วยมึงเองอ่ะมันมันไปไหนวะ
โอเค ยังไม่แขวนมันยังไม่แขวน
เอ้ยกูเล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 ยมันจะแขวนมึง โอเคทีนี้มันก็มันก็น่าจะ <laughs> มันไม่รู้หรอกไอ้เหี้ยแต่เพื่อนมันเจ็บอยู่มันน่าจะเอาคนเจ็บไปมันไม่น่าจะเอาคนที่แบบอย่างเราหรอกเฮ้ยมันหนีฆาตกรอยู่
ไม่เป็นไร
เออเดี๋ยวซ่อมเสร็จแล้วเดี๋ยวเรานี่นะเราไปช่วยเดี๋ยวกูไปช่วยเพื่อนเองโอเคไหมมึงไปหาเครื่องมันโดนแขวนครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันจะต้องมาหาเราเว้ย
โอเค แล้วทำไมต้องเป็นกูไปละกูฉีก
เฮ้ย มันเห็นกูอะ
มาตามก็
มันมัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปหาเพื่อน
เฮ้ยมันเห็นกูแล้วเอ้าเพื่อนจ๋ากูมาหามึงแล้ว
เฮ้ยอย่ามาหาเพื่อนดิกูวิ่งอยู่
เพื่อน เพื่อนเพื่อน ไม่ไม่ไม่กูต้องช่วยเพื่อนกูช่วยเพื่อนกูต้องเพื่อนช่วยเพื่อนมีชีวิตรอดไอ้เจ๊
เอ้า
เฮ้ยทิ้งกูทิ้งกูเลยทิ้งกูเลยมึงไปเลยเพื่อนมึงต้องทิ้งกูแล้วล่ะ ไอ้เจหัวใจเต้นหัวใจเต้นเจหัวใจ หัวใจของพี่มันเป็นดวงเดียว
ปวด ไม่มีอะไรเล่นเลยตรงเนี้ย
เนี่ยเข้าออกให้ทางเดียวเว้ยถ้ามันมามึงแค่กระโดดออกแค่นั้นเองเฮ้ย
มันปล่อยกูเหรอหรือไงอ่ะ
เออมันมันปล่อยมึงเปล่า เออ
ปล่อยก็ไอ้เหี้ยเอ้ามันโดด
อ้าวแล้วมึงอาจารย์เอ๋ เอ้ยมันหลอกมึงแล้ว เฮ้ย
เออแล้วก็โดนอีกไอ้เหี้ย
เอ้ยโดนเอื้อโอ้อุ้ย YouTube เอื้อ โอ้เอื้อเออ เออ
มันแค้นอะไรกูวะ
ไอเจด่านเดิมเลยว่ะไอ้เฮียไอด่านโรงพยาบาลเราที่เป็นเอเลี่ยนอะ
เอ้ยกูมองเห็นเครื่องแล้วข้างหน้า
เฮ้ยเอ้ยอ้าว
โอ้ยตกใจ
เฮ้ยตรงนี้มีเฮ้ย
เอ้าคือนี่อะไรอ่ะไม่รู้
อะไรอะ มึงทำอะไรอะ
ปล่อยหมอกปล่อยหมอก
สายหมอกเหรอ
ฆาตกรมองไม่เห็นเราเราแบบสโมกแล้ว
เฮ้ย เอา
มันอยู่ได้แป๊บเดียว
ฆาตกรมันมาได้ทางเดียวมันมาได้สองทางวะเจไม่ซ้ายก็ขวาถ้ามันมาฝั่งฝั่งกูอะฝั่งขวามือกูอะ
มันมาได้
เจเจเจมันมามันมามันมามามา โอ้โหไอ้เย้ยโอ้โหกูกำลังจะนี่เลย
พี่แล้วแมปมันเหมือนมันแคบๆเลยว่ะ
จงไม่เห็นกู
ไม่เห็นเพราะมันตามกู
อ๋อโอเคโอเคอ๋อตามมึงใช่ไหมโอเคกูออกเลย
เออ เอา
เอามึงโดนตีแล้วโอเคโอเคโอเค
เอ้ย
เอ้ย
ไอ้เหี้ยกูปล่อยหมอกไปแล้วแล้วกูวิ่งสวนทำไมมันเห็นนะ
มีเฮ้ย
เอา
อะไรอะ
คือนี่อะไรอ่ะปล่อยหมอกปล่อยหมอก
สายหมอกเหรอ
ฆาตกรมองไม่เห็นเราเราแบบสโมกแล้ว
มันไม่ได้แปลว่ามันจะหายตัวนะเว้ยหมอกอะ
อะไร โอ้สาแบบสเต็ปจุก
เดี๋ยวกูต่อเจตจำนวนของมือเจกูจะปั่นเครื่องมึงเองเว้ยจึงจึงจึง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหลุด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 
หลุดดอหลุดดอโอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วเจเฮ้ยเสียงเฮียอะไรวะ
หลุดหลุดหลุดไม่มีที่เล่นเลยเพื่อน
เสียง
ไม่มีที่เล่นเลย
เสียงมันอยู่ใกล้กูเอ้ยเจตรงกูโดดข้ามแผ่นไม้ไปโดดโดด
แผ่นไม้ก็เยอะ
โดด เรียบร้อยน้อง เฮ้เฮ้เฮ้
ไม่มีแผ่นไม้ให้เล่นเลย
เจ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  มัน
เอาเอา
เอออาอาอายังไงอ้าวแล้วเพื่อนล้มไงเฮียแลกกับเพื่อนไงกระดอนแล้วมาเมากูปะเนี่ยมาเมากูหรือเปล่าเฮ้ย
กูหลุดปะเนี่ย ไปกูหลุดกูหลุด
มึงหลุดแล้วอ้าวหลุดเดี๋ยวกูเวงกูเวงเจแลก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 เลยแลกเลยแลกเลยมึงวิ่งไปเลยนะมึงวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยเดี๋ยวกูเองกูเองกูเองมันต้องเอาเพื่อน
วิ่ง
เฮ้ยกูยีน <laughs> กูไปแล้ว
มันเอาเพื่อนปะ
เฮ้ยมันเอากูมันเอากูมันเอากูมันเอามันเอากูมันเอากูกูไปแล้ว I am the juke the juke I am the fat the fat มากกูวิ่งเร็วมากกูวิ่งเร็วอันหลอกซ้ายขวาหน้าหลังมันจะตีกูแล้ว เย้าเอ้ยโดนฟาดหน้าไปหนึ่งทีคุณพี่กูไปแล้วเฮ้ยมันมาเร็วจัง <laughs> ทำไมเข้าหลังพี่อย่างเงี้ยน้อง
ไอ้กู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 
โอเคโอเคโอเคเจเจ
โอ้โหมันวิ่งคนละทางว่ะไอ้เฮียเอ้ย
เออ เออมันไปแล้ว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 
โอ้โหไปแล้วก็เฮียแล้ว
ก็ชุบกูดิ
ลูกเฮียอะไร
เขียนน้อยมึงก็ยังก็ยังรอดอยู่ทีนึงอะยังเจ็บทีนึงกูก็ยังวิ่งได้ต่อไง
อยู่ข้างหลัง
เฮ้ยมีมีมีคนช่วยกูแล้วมีคนช่วยแล้วเออสวยงามขอบคุณครับมึงว่าฆาตกรจะเห็นกูไหมวะ
เอา กู
คงไม่หรอกมั้ง
กู กูจะหลุดแล้ว
เฮ้
โอ้โหกู
ยเจ๊เจ๊หันหลังมาหันหลังมา อุ้ย เพื่อนกำลังหนีฆาตกรอยู่ เจ๊
กูตัวผู้ชายไอ้เหี้ย
เออเอาเหรอเฮ้ยนี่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 เจ๊
เอาแล้วเราวิ่งมาหาเพื่อนป่ะเนี่ยเอาเพื่อนมันเสร็จหรือเปล่าแล้วเราวิ่งมาหาผีไงมึงเห็นไหมน่ะน่าสีชมพูน่ะมาแล้ว
ไหนอะ มันไล่เพื่อนอยู
ข้างหลัง่ ไล่เพื่อนมันมาหามึงแล้วกูเห็นกูเห็นฆาตกร
มัน
กูมีตามันอาจจะมาจ้าเอ๋
มันมันมันเอามันจุกมันเอากับเพื่อนอยู่ตอนเนี้ยโอ้โหเนี่ยคือเพื่อนเราจุกโหดมากกูดิเพื่อนเพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเรามันมาแล้ว ไอ้เหี้ยอ้าว
ไอ้มันเอากูมันเอากู
อ้าวนี่แจ๋วเลยงั้นกูซ่อมต่อเลย
แย่แล้ววะ
เหี้ยเหี้ย
มันต้องแต่งต้องแต่งกูแล้วไอ้เหี้ย
เต็ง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 ไอตีมอเต็งเต็งเต็ง
เอ้ยโอ้โหด้านนี้มันไม่มีไม้เลย
ไม้มันน้อยไม้มันน้อยอ๋อโอเค
ฉีกฉีกขวานะซ้าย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 
ไม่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 ตรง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 เฮ้ยเพื่อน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 
ตรงนี้อะไรเพื่อน
เพื่อนเพื่อนมาเพื่อนมาฮิวก่อนฮิวก่อนเฮ้ยเจ
อืม
มึงได้ยินเสียงอะไรเฮ้ยมันมามันมาแล้วมันมาแล้วเจ
แล้วกูไง เออโอ้โหโดนโดน
มันเอ้ยมันไปเอามึงว่ะ เอ้ยมันมาเอากูมันเอากูมันมันเอากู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 
มันแค้น
มันมันอ่ะมันมันมัน
มันเอากู
มันเอามึงมันกลับไปเอามึงเว้ยแต่แต่อะไร
แต่แต่ แต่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 ไม่มีมา
แต่อะไร แต่ไม่มีไม้โอ้ชิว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 
กูจุกกูจุกกูจุก
เออสวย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 
โอ้โหมันช่วยกูแล้ว
เอาว่ะช่วยเร็วจังอะ
ฆาตกรมันเอากู
มันต้องเอามึงดิวะไอ้ที่คนเจ็บอะเป็นกูกูซ้ำนะ
ไอ้เหี้ยไม่มีที่เล่น
<laughs>
โอ้โห
เอ้าเรียบร้อย game over แล้วมึงอะ
มันไม่มีที่เล่นจริง ไก่โพ
<laughs> ร้องดังจังว่ามึงอะ <laughs> โอเค ไอ้เฮียมันมาหากูอีกแล้วเจ๊ เฮ้ยมัน มันเฮ้ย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  นี่ไงนี่ไงนี่ไงเอาแล้วทางตันเหรอ ถูกของมึงอะเจมันไม่มีอะไรให้เล่นมันไม่มีอะไรให้เล่น
กูบอกแล้ว
มันไม่มีอะไรให้เล่น เพื่อนจ๋าโปรด please เพื่อนมันกำลังซ่อมอยู่พี่มามามาเพื่อนมาเพื่อนมา ยุบกู เออโอ้โหโดนแขวนโอ้โคตรไกลเลยว่ะเจกูช่วยได้กูช่วยได้กูเก่งกูเก่งกูเก่งมึงดูกูอย่างน้อยต้องใครคนนึงมันต้องได้มาสักคนนึงเหรอวะ
ได้กูไปแล้วไงหนึ่ง
<laughs> เฮ้ย
มันมามันเห็น
มันเห็นกูโอ้โหแล้วเดินติดไอ้ฆาตกร <laughs> กูมาหาแล้วเพื่อนอย่างน้อยมึงรอดอย่างน้อยมึงรอดกูกูเออกูตายเป็นเพื่อนกูอยู่โน่กูสละชีพเพื่อมึงอยู่แล้วทีนี้ไงทีนี้กูไงคุณพี่พี่จ๋าช่วยหนูด้วยตายตามเพื่อนไปแล้ว
เออแต่มันนะเว้ยแบบเล่นแบบเนี้ยมันเดี๋ยว ไม่ใช่เฝ้าแบบไอเอ้ยมันเขียวของคนเลยนี่หว่า
เอ้ยออกหมดว่ะเสมอเสมอเสมอ
เอ้ยเขามาเป็นทีมว่ะ
เราก็ทีมนะถ้าถ้าสมมติตะกี้นี้กูไม่ไปช่วยมันมันก็ออกไม่ได้นะกูได้ออกแทน
ขี่โม่ไอ้เหี้ย